งานวันนี้ก่อนเลยครับ
ครับ
เริ่มที่เจ้าของแบรนด์ก่อนเลยครับ เป็นไงครับสำหรับงานวันนี้
ครับผม งานวันนี้นะครับผมเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับน้องพีท
ครับ
คนแรกของแบรนด์ RISE BY NUR ครับผมกับ Product กันแดดครับผม
ทำไมถึงเปิด product ตัวนี้มาฮะ line up ตัวนี้มา
ที่เปิด line up ตัวนี้มาเราที่เลือกน้องพีทมาเพราะว่าน้องพีทตอบโจทย์กับการสกินแคร์มากที่สุดครับผม เนื่องจากว่าตัวน้องพีทเองเนี่ยมีสภาพผิวที่อุยสภาพผิว มีคนที่มีผิวกระจ่างใสนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ตอบโจทย์กับ Product ของ RISE BY NUR มากที่สุด และด้วย Product ของเรานะครับผมมีทั้งกันแดดหน้าแล้วก็กันแดดลำตัวนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าน้องพีทเนี่ยเป็นคนที่ตอบโจทย์กับ
อ่า
Product RISE BY NUR มากที่สุดครับ
สำหรับกันแดดตัวนี้มีความพิเศษอะไรยังไงฮะ
ความเด่นความพิเศษอ่ะคุณกานต์พลูครับซี
อ่าคุณครับ
อี โอ ครับ
โอเคตัว body lotion ใช่ไหมครับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่าเราทดลองมาแบบนานมากเกือบแบบ เกือบปีอะครับ แล้วก็รอบที่เจ็ดพี่ถึงจะได้เป็นตัว body lotion ตัวนี้มา ซึ่งตอนแรกเราจะทำเพียงแค่กันแดดตัวปกติทั่วไป แต่ด้วยแบบด้วยยุคสมัยด้วยอะไรหลายๆอย่างอะเนาะก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ เอ้าแล้วถ้ากันแดดทาตัวแล้ว แล้วมันบำรุงได้ไปในตัวล่ะมันจะแบบไม่ดีกว่าหรออะไรประมาณเนี้ยใช่ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งสารสกัดนะครับ <coughs> บอกก่อนว่าตอนที่เราคุยกับโรงงานนะมันค่อนข้างแบบลึกมาก เพราะว่าเราได้ตัวที่เหมือนดีที่สุดณ moment นั้นมา ใช่เราก็เลยไม่รอช้าก็เลยเหมือนได้ตัวนี้ออกมา เหมือนความบังเอิญหลายๆอย่างนะครับ ใช่ครับประมาณนั้น
ซึ่งใช้ ใช้เวลาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และวิจัยนานพอสมควร
นานมากครับจริงคือตัวเนี้ยนานมากเพราะตอนแรกคือเราคิดว่าถ้าไม่ดีก็คงไม่ทำออกมาอะไรประมาณเนี้ยใช่แล้วอย่างเราดึงน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับคือถ้าสินค้าเราไม่ดี
เกือบปีเลยครับ
เราก็แบบเอ้าพี่มันก็เสียชื่อน้องเสียชื่อแบรนด์อะไรเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจที่สุดอ่า
ใช่
ตัวนี้มันมีความแตกต่างจากครีมตัวกันแดดในท้องตลาดทั่วไปยังไงอะ
อย่างของกันแดด RISE BY NUR อย่างที่บอกไปนะครับผมเปิดตัวมาเกือบ สาม ปีแล้วกันแดดหน้าก่อนนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ช่วยบำรุงเรื่องสิวด้วยครับผมใครที่มีปัญหาผดผื่นหรือผิวแพ้ง่ายนะครับผมคือตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนเพราะปกติแล้วกันแดดอาจจะแค่ sunblock ก็คือกันแดดอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าของ New Year เนี่ยก็คือเป็นกันแดดที่ทั้งกันแดดด้วยแล้วก็รักษาสิวด้วยแล้วก็บำรุงไปในตัวครับผมสำหรับตัว Product หน้านะครับแล้วก็ Product ตัวเนี่ยเป็นกันแดดที่ทาแล้วเนี่ยมันปกป้องแสงจาก ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ เอส พี เอฟ สูงสุดถึง ห้าสิบ พี เอ บวกๆๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึก fresh สำคัญคือบำรุงไปในตัวรู้สึกเย็นสบายแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีมากๆเลยครับ
นั่นแสดงว่าคนที่มีผิวเรื่องของความ sensitive ของผิวเนี่ยสามารถใช้ได้เลย
สามารถใช้ได้เลยครับผมเพราะว่าด้วยสกินแคร์ของแบรนด์ RISE BY NUR นะครับผมเราทำมาตอบโจทย์คนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็เด็กอายุ สาม ขวบขึ้นไปสามารถใช้ได้ครับผม
ทำไมตัดสินใจเลือกน้องพีทเป็นพรีเซนเตอร์
คุณการคิดว่าไงครับ
ผมหมอ เป็นความชอบส่วนตัวเลยครับคุณพี่
แล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
คือต้อง
ชัดเจนมาก
ใช่คือต้องบอกว่าคือ RISE BY NUR เนี่ยเราทำงานกับดาราศิลปินมาเยอะมากๆนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบคือ เรารู้สึกว่าการทำงานอ่ะคือเขาเรียกว่าความแบบความเอื้ออาทร
อ๋อนะ
ความถ้อยทีถ้อยอาศัย หรือความแบบตรงต่อเวลาหรือใดๆเงี้ยมันค่อนข้างสำคัญ
ความรับผิดชอบ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าอ่าแบบมันกระทบอะพี่
อ่า
ทุกอย่าง ซึ่งน้องพีทเนี่ยเราเคยร่วมงานกันแล้วสองรอบ แล้วเราเห็นว่าตรงเนี้ยคือน้องแบบ true ได้เลยคือผ่านฉลุย แล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช่ที่แบบที่ชอบมาก ๆ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นน้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง RISE BY NUR คุณไม่ดู
เออ
เข้าใจว่า
ผิว
ผิวเผล
เออ
โพกใดๆ
<laughs>
ก็คือถ้าไม่เป็นน้องก็คงเป็นใครไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
อ่ะพีทแต่ทีพีแล้วล่ะค่ะพีทแล้วล่ะล่ะ
ปลื้มไหมพี่เขาแบบว่าชมขนาดนี้แล้วเขาแบบว่าต้องเป็นเราเท่านั้น
โอ้โฮ คือถึงแม้ว่าพี่กานต์ภูกับพี่นิวเยียร์จะชมผมแต่ผมก็ยังเหลือตัวนิดหนึ่งเองครับ ก็จริงๆแล้วอยากบอกแค่ว่า RISE BY NUR เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ แล้วก็พี่ๆทั้งสองคนคือมีผิวที่สุขภาพดีอยู่แล้ว ผมถือว่าผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วย support แบรนด์ RISE BY NUR เท่านั้นเองครับแต่ก็ตั้งใจว่าจะทำให้หน้าที่ตรงนี้ครับให้ดีที่สุดอยากเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ RISE BY NUR ที่ทำให้แบรนด์ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็ตื่นเต้นครับกับกิจกรรมแล้วก็งานหลังจากนี้ด้วย แต่ก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับพี่นิวเยียร์แล้วก็พี่กานต์ภูครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีมาก ๆ เลยครับ
ที่มันตอบโจทย์การใช้งานเราอย่างที่บนบนเวทีแล้วว่าไปอยู่ที่เกาะตอนไปถ่ายซีรีส์แบบว่ามันช่วยได้มากมาก
ครับผม ใช่ ใช่ครับ จริงๆแล้วเอ่อเรื่องของสุขภาพผิวครับผมผมรู้สึกว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดหน้าหรือว่าครีมกันแดดตัวครับเพราะว่าทุกๆวันเราเราเจอแสงแดดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแดดจากแสงอาทิตย์ข้างนอกหรือว่าแม้กระทั่งเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยครับแสงไฟก็ส่งผลกระทบต่อผิวเราเหมือนกันซึ่ง RISE BY NUR เป็นครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วย
อ่า
แล้วก็หลังจากที่ใช้มาแล้วครับผมลองเอาไปท้ากับแดดที่บนเกาะกูดที่แรงมากๆเลยครับหลังจากที่กลับมาเนี่ยก็สังเกตได้ว่าผิวมันดำขึ้นมาแค่ไม่กี่ step เองครับแล้วหลังจากนั้นน่ะก็คือสามารถ
ฟื้นฟู
ฟื้นฟูแล้วก็ recovery กลับมาได้ไวมากก็เลยอยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้เพราะเป็นครีมกันแดดที่ทาง่ายเย็นสบายแล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยครับอืม
RISE BY NUR ค่ะเราเปิดตัวมาตัวตัวแบรนด์มาตั้งนานแล้วเนาะ
ครับผม
ปีเนี้ยคือแบบเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกแปลว่ามีการวางแผนว่าวางการกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ กลางจริง ๆ ผมกับทางหุ้นส่วนคุณกานต์นะครับ เราได้มีการวางแผนที่จะอยากจะให้น้องพีทเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย พูดตรงๆนะนานมากๆแล้ว เพราะว่าเราทำงานกับทางสังกัดมีเมวายรวมถึงตัวน้องพีทเองเนี่ยตั้งแต่เกือบสองปีที่แล้วล่ะครับผม แล้วพอเราได้ทำงานกับน้องเนี่ยเราก็มีการแบบ recheck หลังบ้านเนอะว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างน้องโอเคไหมแล้วเด็กแบบเป็นยังไงบ้างปรากฏคือน้องอะน่ารักมากๆแล้วก็เหมือนเราก็สนิทกันในระดับหนึ่งด้วยความที่ว่าเราก็ทำงานกับน้องมาระยะเวลานานเหมือนกันครับผม แล้วพอกลยุทธ์ของตัวแบรนด์ RISE BY NUR เนี่ยจริงๆอย่างที่บอกไปว่าเรามาเปิดสินค้าตัวใหม่คือกันแดดตัววันเนี้ยวันแรกนั่นหมายความว่าเราอ่ะวางแผนไว้แล้วว่าเราอยากให้พีทเนี่ยได้เป็นการ show off ก็คือโชว์สินค้าใหม่กับแบรนด์ RISE BY NUR ที่ให้คนได้เห็นว่าอันนี้แหละเป็นสินค้าที่แบบจะไปสู่โลกกว้าง ก็คือสู่แบบนอกประเทศสู่คนไทยได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
งั้นแสดงว่าแผนของเราสำหรับผลิตภัณฑ์ ก็ตั้งเป้าตั้งเป้าว่าตัวออก
ผมตั้ง จริงๆไอตัวของตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยผมคุยกับน้องพีทเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้ว
นะ
แล้วก็สัญญาแล้วก็มาได้มาคุยตกเถียงกันก็ปีนี้เอ๊ะในในในปีใช่ครับในปีที่แล้วใช่ครับผมใช่
เอาพี่ เอาพี่อะทดลองใช้แล้วแน่นอนเป็นไงบ้างฮะมาตอบโจทย์ กับการใช้งานมากน้อยขนาดไหน
ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายครับอันดับแรกคือใช้ง่ายแล้วก็พอทาไปเสร็จปุ๊บผิวมีความเย็นๆสบายผิวแล้วก็ซึมซับได้ง่ายมากซึ่งด้วยขนาดแพ็กเกจอะครับทุกคนสามารถทาระหว่างวันได้ด้วยพกใส่ในกระเป๋าไปเล็กๆเพราะว่าบางทีเหมือนถ้าเกิดเราต้องเจอแดดทั้งวันใช่ไหมครับปกติแล้วเอ่อเราสามารถทาทับได้ซึ่งพอตัว RISE BY NUR มาตอบโจทย์ที่ว่าพอทาทับแล้วอะก็ไม่เหนอะก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมซับกับผิวได้ไวมากครับ
เออ
อืม
เล็กเล็กไปไหมคะเล็กไปไหม
ใช่ไหมมีมีแต่คนบอก
อ่า
เออ
ตอนนี้เราสองคนกำลัง develop ที่จะมีไซส์ใหม่ขึ้นมาครับผม
ใช่ผมก็ก็ก็ กำลังคิดอยู่ เออ
ใช่
แปลว่าเตรียมไว้แล้วไม่แน่
เนี่ย
ใช่ครับ
มีใน plan ครับ
แน่
อย่างน้องพีทเนาะเอ่อช่วยแนะนำหน่อยสิเวลาเราทากันแดดเราต้องทาอะไรยังไงบ้าง
อาจริงๆแล้วเอ่อเต็มตัวก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จใช่ไหมครับทุกคนอย่างแรกก็คือต้องทาครีมตัวที่เป็นปกป้องผิวคือ
เตรียมตัว
Moisturizer ก่อนซึ่งครีมตรงส่วนเนี้ยทุกคนสามารถใช้ของส่วนที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่แพ้ได้เลยแล้วก็ปิดจบด้วยครีมกันแดดของ RISE BY NUR แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เติมระหว่างวันได้ด้วย
ใช่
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 ไม่เหนื่อยหนักด้วย
เติมระหว่างวันได้ด้วยครับ
สามารถทาทับ
การันตี
ใช่ครับ
makeup ได้เลยครับผม
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นฝาก
หาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะฝาก
สามารถหาซื้อได้นะครับผมผ่านทาง ไลน์ แอด แอท RISE BY NUR แล้วก็ผ่านทาง ไลน์ Shopping ครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับผมก็คือจะมีผ่านทางร้านออฟไลน์นะครับผมตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ